เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน จับมือเท่ากับเพื่อน จับหำผู้จัดการให้แฟนดมเท่ากับซุปเปอร์สตาร์ เอ้าอย่าลืมพิมพ์สาธุนะจ๊ะ ใครที่ด่าดาราดังมึงอาจโดนกระทืบ จะพิมพ์อะไรต้องลอกคนที่ได้ยอดคอมเมนต์สูงสุด ไม่งั้นมึงจะกลายเป็นแกะดำแล้วโดนแขวนทันที แมทมีกรรมทำอะไรแมทก็ผิด ไปปาร์ตี้กับหมู่มิตรคิดไม่ถึง อยากเข้าส้วมกลัวหลงทางคิดคำนึง พี่พบขามาช่วยดึงออกไปที มาสิจะมากับพี่คุณน้องแมท แม้วันนี้ปากแดงแจ๊ดมีกี่สี ทาผสมยี่ห้อไหนสวยสิ้นดี คุณสงกรานต์คุณสามีคงชื่นใจ สวยขึ้นมากนะน้องแมทไม่เล่าย้อน จับมือพี่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวถลาย ระวังด้วยปาปารัสซี่ประเทศไทย หิวข่าวสารข่าวกระจายเดี๋ยวจะดัง คือเรื่องราวเก่าแสนเก่าเล่าอีกรอบ คืองี้นะรอตรวจสอบเจาะเบื้องหลัง กูรออ้ำออกมาพูดบนบัลลังก์ นางรับแล้วกูเลยนั่งแต่งบทกลอน ช่วงที่คนเขาดราม่าด่าเยอะๆ กูไม่ด่าเพราะเลอะเทอะกูสังหรณ์ หากว่าแมทแอบคบซ้อนเล่นละคร คุณสงกรานต์สวมเขางอนนอนเถียงนา เช้าก็ใช้กำลังควายไถไปทั่ว หากน้องแมทเสือกทำชั่วไปให้ท่า นี่อะไรร้านไอติมเห็นสองตา เขารักกันมึงก็บ้าด่าทำไม นั่งเกาหัวไม่ร่วมวงแอบสงสาร มีชนะปักกบาลนั่งเลือดไหล คดีเก่าทักษะออนนอนปวดไต ผัวสงกรานต์มีรักใหม่รีบใส่เกียร์ แยกกันอยู่มาตั้งนานคนไม่รู้ แต่ว่าผัวจะมีชู้นิสัยเสีย ก็สุดแท้จะอย่างถึงยากจะเคลียร์ ใช่ผีบ้านอยู่ศาลเตี้ยหน้าบันได แม้ผีบ้านและผีเรือนเพื่อนแม่แอฟ ยังปิดปากยังหลบแอบยังหนีหาย เรื่องของแมทรักสงกรานต์เริ่มคลี่คลาย มาบัดนี้ขึ้นปีใหม่เรื่องคล้ายกัน มาจับมือถือนิ้วก้อยหน่อยหน่อยแน่ ใครใจร้อนบอกกระแดะตะโกนลั่น พีรณีเรียกทนายจัดการมัน แคปหน้าจอฟ้องกดดันท่านผู้ชม หลายๆคนก็เลยพิมพ์ว่าทีมอ่าน อ่านคอมเมนต์แล้วปล่อยผ่านทานขนม แดกน้ำแดงแกล้งกดไลค์ไม่สร้างปม แต่เนื้อแท้แอบถล่มไม่ชมเชย มาบัดนี้พัชรามาแก้ข่าว บอกมือถือเครื่องมันเก่าอ้ำเลยเฉย หายไปไหนพังพินาศว่ามาเลย มาแก้ข่าวมาเปิดเผยก่อนสิ้นเดือน นั่นล่ะครับท่านผู้ชมและน้องไบรท์เรื่องดาราอย่าปากไวไม่ใช่เพื่อน หากไม่ผิดแบบร้ายแรงดินสะเทือน แค่เลิกรักหันหน้าเบือนแล้วแยกทาง กูก็งงหรือว่ากูอยู่หลังเขา เน็ตไม่แรงสัญญาณเบาดูแต่หนัง คนรักอ้ำทำลายแมทเกือบจะพัง ถอดบทเรียนดาราดังฟังสองความ แต่ลึกๆคืองี้นะกูแอบคิด เรื่องจับหำกูว่าผิดคนก็ถาม หำพี่เอหอมหรือเหม็นน่าติดตาม ไฮโซพกแทบจะจามถามทำไม พฤติกรรมดาราสาวเขาซุบซิบ ล้วงไข่เอตาขยิบมือซุบไห พ่อแม่ของไฮโซพกนั่งเจ็บใจ เขาเป็นถึงประธานใหญ่รวยสิ้นดี หากว่าพกเขาเล่นของมีรอยสัก คาถาเสื่อมเพราะความรัก ก็ใช่ที่ อันของต่ำสกปรกและกาลี เราตากผ้าอย่าวิ่งรี่รอดกางเกง นี่อะไรใช้อุ้งมือหน้ากระโปรง แล้วยกทาบจมูกโด่งกูเครียดเคร่ง มือกุมหัวอ้ำหนออ้ำทำตัวเอง เกิดภาพจำเจ๊งไม่เจ๊งรอเวลา จบละมึงแค่อยากบอกแมทไม่ผิด รักสงกรานต์ยังไม่ขิดยังเลอค่า แม้ชนักที่ปักหลังยังค้างคา สู้ต่อไปแม่นางฟ้าพีรณี จบตอน จับมือเท่ากับเพื่อน จับหำผู้จัดการให้แฟนดมเท่ากับซุปเปอร์สตาร์ เอ้าอย่าลืมพิมพ์สาธุนะจ๊ะ ใครที่ด่าดาราดังมึงอาจโดนกระทืบ จะพิมพ์อะไรต้องลอกคนที่ได้ยอดคอมเมนต์สูงสุด ไม่งั้นมึงจะกลายเป็นแกะดำแล้วโดนแขวนทันที พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี